สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับตำรวจกาญลุยจับแก๊งฆ่าหนุ่ม สิบเก้า นะครับเมื่อเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด พันตำรวจเอกพิสุทธิ์ สุระสอน ผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมศักดิ์สุวรรณฉิม ร้อยโทลตินเสนาณรงค์หัวหน้าชปพันพทรเก้าพันหนึ่งกรมทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีนะครับนำกำลังชุดสืบสวน และ ทหารนำหมายจับศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่ แปดห้าสี่ทับสองห้าห้าแปด ลงวันที่ หก ธันวาคม สองห้าห้าแปด เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งซอยไปรษณีย์ถนนแสงชูโตตำบลบ้านใต้อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อจับกุมตัวนายนิตินัย วัชรานุทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งในหกผู้ต้องหาที่ก่อเหตุรุมทำร้ายนายกฤษดาอ่อนน้อมอายุ สิบเก้า ปีเสียชีวิต และนายพีรพงษ์เรืองจันทร์อายุ ยี่สิบสอง ปี ได้รับบาดเจ็บแต่ไม่พบตัว สอบสวนบรรดาให้การนายนิตินัยอยู่ระหว่างหลบหนีการประกันตัวคดีใช้อาวุธมีดปาดคอคู่อริที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งและไม่ได้กลับบ้านนานสามเดือนแล้วจากการดูคลิปเหตุการณ์แล้วพบว่าลูกชายคือคนที่ใช้ปูนตุ๊กตาทุบใบหน้าและศีรษะผู้ตายจริงซึ่งตนรู้สึกตกใจและเสียใจมากต่อต้องขอโทษครอบครัวผู้ตายและ ผู้บาดเจ็บด้วยและขอให้ลูกชายรีบติดต่อมาหาแม่โดยเร็วที่สุดโดยแม่จะเป็นคนพาเข้ามอบตัวเองเชื่อว่าเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่พร้อมให้ความเป็นธรรมนะครับ ด้านพันตำรวจเอกพิสุทธิ์เปิดเผยว่าวันนี้เจ้าที่กระจายกำลังเข้าตรวจค้นสามจุดจุดแรกที่บ้านห้วยน้ำใสจุดที่สองที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ท้องที่ตำบลปากแพรก และจุดที่สามคือบ้านพักของมารดานายนิตินัยแต่ยังไม่พบกลุ่มผู้ต้องหา อยากฝากให้ ฝากไปถึงครอบครัวและ ของผู้เสียหายว่าขณะนี้เจ้าที่ได้เร่งรัดในการติดตามผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่สี่คนอย่างเต็มที่เชื่อว่าคงอีกไม่นานก็จะสามารถจับกุมตัวได้อย่างแน่นอนนะครับ